Chinese nationals can set foot on American
ชาวจีนสามารถเข้าดินแดนอเมริกาได้โดยไม่ต้องใช้วีซ่า ระบบนี้นำผลประโยชน์ทางเศรษฐกิจมาสู่สหรัฐหรือไม่ หรือทำให้สายลับจีนเข้าถึงเกาะกวมและฐานทัพสหรัฐได้ สมาชิกสภานิติบัญญัติพรรครีพับลิกันสองคนตำหนิรัฐบาลไบเดนที่ไม่ปิดสิ่งที่พวกเขาเรียกว่าช่องโหว่วีซ่า นโยบายปี 2552 อนุญาตให้ชาวจีนเข้าสู่หมู่เกาะนอร์เทิร์นมาเรียนา ซึ่งเป็นดินแดนของสหรัฐได้โดยไม่ต้องขอวีซ่าเป็นเวลา 2 สัปดาห์ เกาะนี้อยู่ห่างจากเกาะกวม 120 ไมล์ ซึ่งเป็นที่ตั้งของฐานทัพสหรัฐสองฐาน แม้ว่าชาวจีนยังคงต้องใช้วีซ่าเพื่อเข้าเกาะกวม แต่การนั่งเรืออย่างผิดกฎหมายก็พาพวกเขาไปที่นั่นได้ และบางคนก็ถูกจับได้ว่าพยายามเช่าเรือเหมาลำเดินทางไปยังเกาะกวมอย่างผิดกฎหมาย ในช่วง 2 ปีที่ผ่านมา เจ้าหน้าที่ท้องถิ่นรายงานว่า ชาวจีนพยายามเข้าเกาะกวมประมาณ 120 ครั้ง ซึ่งทั้งหมดเป็นการเข้าอย่างผิดกฎหมาย วุฒิสมาชิกโจนี่เอิร์นบอกกับนิวยอร์กโพสต์ว่า แทนที่จะฟังเสียงเรียกร้องของเธอเพื่อปิดช่องโหว่นี้และป้องกันการจารกรรม แต่รัฐบาลไบเดนกลับถ่วงเวลาไปอีก 4 เดือน และตอนนี้กำลังปกป้องนโยบายที่ล้าสมัย เธอและสมาชิกสภานิติบัญญัติกว่า 30 คน แสดงความกังวลต่อรัฐมนตรีกระทรวงความมั่นคงแห่งมาตุภูมิเมื่อเดือนพฤศจิกายนปีที่แล้วว่า สายลับจีนอาจใช้ประโยชน์จากนโยบายนี้ กระทรวงความมั่นคงแห่งมาตุภูมิตอบโต้โดยกล่าวว่า นโยบายดังกล่าวนำผลประโยชน์ทางเศรษฐกิจที่สำคัญมาสู่สหรัฐ และชาวจีนไม่ได้รับอนุญาตให้เข้าเกาะกวมโดยไม่ต้องขอวีซ่า ข้อถกเถียงนี้เกิดขึ้นเมื่อผู้อพยพชาวจีนอย่างผิดกฎหมายเข้าสู่ชายแดนทางใต้ของสหรัฐเพิ่มขึ้นเร็วมาก และชาวจีนจำนวนมากขึ้นเรื่อยๆที่ปลอมตัวเป็นนักท่องเที่ยวได้บุกรุกฐานทัพสหรัฐ ปีที่แล้วมีผู้เข้าชายแดนอย่างผิดกฎหมายมากกว่า 24,000 คน ซึ่งเพิ่มขึ้น 1,000% เมื่อเทียบกับปีก่อน และในปีนี้มีผู้ข้ามผ่านแดนแล้วมากกว่า 18,000 คน นับถึงแค่เดือนกุมภาพันธ์ เรื่องนี้เกิดขึ้นพร้อมกับความกังวลเกี่ยวกับการจารกรรมจากจีน ผู้อพยพชาวจีนอย่างผิดกฎหมายคนหนึ่งถูกจับกุมเมื่อเดือนมีนาคม ฐานบุกรุกฐานทัพสหรัฐ นอกจากนี้ยังพบว่าชาวจีนที่ปลอมเป็นนักท่องเที่ยว ดำน้ำด้านนอกสถานที่ปล่อยดาวเทียมของสหรัฐ เข้าไปฐานยิงขีปนาวุธของสหรัฐในรัฐนิวเม็กซิโก และเข้าไปฐานทัพทหารใน阿拉สกา